เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาก่อนมาก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป <laughs> โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหวันนี้นะครับผมก็ได้ข่าวว่ามีรถมาใหม่เหรอ <laughs> อ่ะก่อนอื่นเราต้องมาจุดพลุกันก่อนผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครกด Subscribe แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับผมเรียบร้อยครับนี่จุดพลุเป็นไงล่ะเออมีเปล่ามีช่องไหนทำแบบนี้เปล่าเออหรือว่ามีวะ <laughs> ไม่น่ามีนะเออโอเคดีก็ Winter Rally นะครับผมสังเกตว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยนะผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับผมเออทำงานห้าวันนะทุกคนคิดดูดิเออ แบบมีเวลามาอัดก็ก็โหดแล้วอะ <laughs> นะครับผมทำงานห้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเออนะฮะโอเคต่อมานะครับผมเราจะมาซื้อรถกันนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับมันจะเป็นคันนี้ผมเป็นเอ่อบุกตินะครับเวลอนนะครับผม <laughs> ก็ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะสิบล้านแต่ว่าเฮ้ยก็ก็จัดไปเลยแล้วกันนะเออสิบล้านมันโหมันไม่ขีด <laughs> What the fuck คือค่าแต่งเหลือสิบล้านเนี่ยจะพอหรือเปล่าวะนะครับผมโอ้โหอันนี้คือมันจะคล้ายๆกับตัวนี้มากๆเลยครับผมเออเป็นตัว Extreme นะอันนี้คือ Widow Extreme นะผมนี่เห็นไหมคล้ายไหมทุกคนแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันมีความต่างนะถ้าถ้าดูดีๆนะครับผมเออข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเออมีความต่างครับผม Windows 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 ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวอ๋อ W W นี่ V อย่างงี้นี่นะครับผมเราได้ number สองสามห้าสามนะครับผมเออไปซื้อหวยดีกว่านะครับผม <laughs> โอเคได้มาแล้วนะครับผมนี่ข้างหลังคือสวยอยู่นะทุกคนเฟี้ยวอยู่นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับคลาสสิกนะเออ เป็นบุกติเวลอนนะครับผมมาดู top speed ซิมันจะได้เท่าไหนนะครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหมากด boost ไปเลยเฮ้ยวันนี้วันอะไรวะวันศุกร์เออผมนึกว่าวันเสาร์เออเพราะว่าวันนี้ไป present project ที่มอนะผมเออยังไม่จบนะเออ <laughs> ยังไม่จบนะครับผมเออโอเคมาโอ้โห top speed เนี่ยนี่คือรถสิบล้านเหรอเฮ้ยแต่ว่า ไม่พูดละ <laughs> นะครับผมจะบอกว่า handling ดีนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เลยองสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรมาดีวะทุกคนโอ้ก็อุ่นใจที่เครื่องมันเครื่องมันไม่ขนาดนั้นนะ <laughs> นะครับผมเครื่องมันก็โอเคอยู่ครับเฮ้ยเดี๋ยว confirm เราแต่งขออนุญาตแต่งเต็มไปเลยละกันนะครับผมเออ เดี๋ยวจะเสียเวลาเวลา twin turbo ไปดีครับนี่เป็นเครื่อง ดับเบิลยู สิบหก นะครับผมเออโอเคต่อมา handling นะครับผมเบรกใส่ไปโอ้โหตังผมจะหมดแบบจริงจังนะทุกคนเอออันนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่า มันจะหมดโอ้โหสี่แสนโอ้โหก็แต่งล่อไปสามล้านกว่าแล้วครับตอนนี้เออคนบอกว่าเล่น Driveworld อยู่ไหมก็ก็เล่นอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้บ่อยเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ว่าเล่นอยู่นะก็คือเข้ามาอัดคลิปทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาปกตินะครับผมอ่าแต่ช่วงนี้รู้สึก Driving Empire มันมันดึงดูดอะมันล่อนะครับผมก็เลยเล่นบ่อยหน่อย นะครับผมโอเคต่อมานี่ป้ายทะเบียนนี่ใช่ไหมป้ายประจำเราอะนะครับผมแบบคลาสสิกคลาสสิกกันเลยทีเดียวนะครับผมล้อเนี่ยผมไม่เลือกเยอะแล้วกันผมเอาเป็นลายของ อาร์ สามสิบห้า แล้วกันนี่นะครับผม เอส สามสิบห้า นะฮะลายนี้เลย โอเค exhaust นะครับผมโอ้โหไหนดีวะผมคิดไว้ว่าจะเป็นอันนี้นะแบบมันอลังร้อยแปดเดียวนะครับผม save ไปเลย backfire นะครับโอเค เออวันที่เก้ามีนานะครับผมปีหน้าจะมีจะมีงานรถซิ่งขึ้นตึกแล้วนะครับผมเออไปจอยกันได้นะครับผมน่าจะเจอผมด้วยนะคือผมไปทุกปีอยู่แล้วไงรถซิ่งขึ้นตึกอะนะครับยกเว้นปีแรกเออผมไปตั้งแต่ไอ้รถซิ่งขึ้นตึกสองนะครับแล้วก็พออัพจากสองมาเนี่ยก็ไปตลอดเลยอะนะครับผมมันสนุกดีอะโอเค suspension ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคลืมแต่งอะไรอีกไหมเกียร์นะครับเกียร์โอ้โหสิบเกียร์เลยเหรอสิบเกียร์โอเคตอนนี้อ่าแปดเกียร์ดีกว่านะครับแปดเกียร์โอเคใส่แปดเกียร์ไปนะครับผมแล้วก็มาที่เรื่องของสีนะครับผมโอ้ Underglow เราใส่ไปแล้วกันนะครับเกมนี้นะครับถ้าเป็น Driving Empire เนี่ยผมจะไม่ค่อยใส่มันนะครับผมโอเคมาสีครับผมแต่งสีกัน let's go เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่อีกแล้วจอเล็กเนี่ยต้องอย่างนี้นะเออมันต้องอย่างนี้นะครับทุกคนเออคอยเตือนด้วยสิทุกคนไม่เตือนนะเออนะครับผมก็ลืมสิ <laughs> เอ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ดี อ่านี่เอานะครับผมโอ้โหคล้ายๆเดิมเลย บอกเลยว่าโคตรจะคล้ายเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องด้วยเป็นตัวที่ตัวที่กากกว่าเออกากกว่าตัว Extreme นะครับผมก็ผมเอาเป็นพลาสติกอะ smooth พลาสติกดีกว่า <laughs> จะได้เงาเงาหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผม speed ดีกว่ารู้สึกว่าจะเสียเวลานะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับผมอ่าผมลืมเปลี่ยนเอ่อชื่อป้ายทะเบียนนิดนึงครับผมโอเค NeFlipz ถูกต้องอ้าออกไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากอัพแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> โอ้โหมามาดีครับนี่ก็คือพลาสติกนะครับผมเออเป็นพลาสติกเลยนะฮะ <laughs> เราเลือก material เป็นพลาสติกนะครับรอบนี้โอเคดู top speed โอ้โหคือจากที่สัมผัสมานี่รู้สึกเสียดายสิบล้านอยู่นะ <laughs> เออทุกคนเสียดายสิบล้านอยู่นะผมวิ่งห้าร้อยนิดๆเองอ่ะเออโอ้ย สู้รถ quest ไม่ได้อะเอาอย่างนี้ดีกว่าเออนะครับโอเคเดี๋ยวเอ้ยตอนนี้มันก็หิมะตกแบบเต็มตัวแล้วนะครับเออเดี๋ยวเออแต่ผมว่ารู้สึกไอ้สีเนี้ยมันไม่สดเลยนะพลาสติกเนี่ยมันไม่สดเท่าเท่า smooth พลาสติกอะโอเคนะครับผมเราจะมาลองแข่ง drag กันดีกว่านะครับผมว่ามันคันนี้มันจะแรงหรือเปล่านะครับโอ้แต่ผมว่ามัน มันช้าว่ะทุกคนนะฮะโอเคอุ้ยเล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 ยโอเครอครับเฮ้ยโอเคมันมีด่าน drag อันใหม่ว่ะทุกคนเออเรามาเลยละกัน <laughs> นะครับผมมันมีด่าน drag ที่แบบว่าเออเป็นเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นอยู่ในน้ำแข็งอ่ะซึ่งน้ำแข็งเนี่ยถ้ามันหมดไอ้โปรโมชั่นเนี้ยมันจะหายไปแล้วนะครับผม โหผมรู้แล้วผมลืมแต่งอะไรผมลืมแต่ง boost what the fuck เนี่ยเออรู้เลยว่ามันหมดเร็วนะครับผมเออหมดเร็วแต่ว่ายังไงอะเอาเข้าที่หนึ่งเฉยอะโคตรมั่วเลยอะทุกคนนะผมขอขอ ว่าแล้วเมื่อกี้ก็แบบเฮ้ยลืมอะไรวะ โอ้ได้สิบสองเลยนะผมบวกหกนะครับผมโอเคในโตครับผมใส่ไปหกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกแสนเลยเหรอในโต what the fuck เฮ้ยแต่ว่า drag เนี่ยผมว่ามันใช้ได้อยู่นะทุกคนเอ่อหลังจากที่ได้สัมผัสโอ้โหโคตรลื่นอ่ะเออใครมาเก็บ drift ตรงนี้นี่น่าน่าจะมันอยู่นะ <laughs> โอ้โหต่อด้วย drag อันนี้เลยก็ไปดิเออเราต้องเล่นอีกรอบนึงอยู่แล้วเพราะว่ารอบแรกเราพลาดไปนะครับผม <laughs> เออในเรื่องของ part เนี่ยแต่งอะไรไม่ค่อยได้เลยนะผมเออมันจะมีแต่งได้แค่ตรงเนี้ยที่มันจะเป็นแบบตรงเนี้ยอ่ะมันเอาขึ้นได้ไหมอ่ะไม่ได้นะผมแต่ว่าไอ้ตรงสปอยเลอร์อ่ะถ้าวิ่งแรงๆอ่ะหรือว่าเบรกอ่ะมันจะ active ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ชุดแต่งของมันนะมันก็คือจะแต่งให้มันไม่ active อ่ะเออผมก็เลยแบบเออไม่แต่งด้วยอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่าเข้าใจไหม นะผมมาแล้วมาเราใส่ boost แล้วนะครับผมดูซิว่าเราจะที่หนึ่งอีกไหมเนี่ยเออมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่มันแต่งได้ก็คือมันมันมันจะแต่งแบบไม่ให้ขึ้นอะ <laughs> แต่คนอาจจะบางคนอาจจะชอบที่มันไม่ขึ้นก็ได้ครับผมเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ย drag ก็ถูไถนะทุกคน สิบเอ็ดจุดสี่ วินะครับผม drag ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมถ้า drag ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลอง Around the World กันเลยดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงนะครับกันนี้อ่ามาแล้วนะครับผม Around the World นะครับผมนี่แบบ มากระทันหันนิดนึงนะครับผมเออทุกคนอยากดูแบบไอ้นี่ไหมคลิปแบบแต่งรถอะไรเงี้ยผมจะแต่งเติมรถไปเรื่อยหมายถึงในชีวิตจริงนะครับทุกคนเออพอดีผมขับเออซูซูกิเซียสอยู่เออซึ่งมันเป็นรถแบบนอกกระแสทุกคนนะครับผมแบบหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำครับผมซูซูกิเซียสนะแต่ว่าผมว่าผมเอามาแต่งอ่ะเออแต่งแบบไปเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ ถ้าแบบคนอยากดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบเติมของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่งแบบงบงบน้อยๆเออแต่งรถงบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวหน้าทำคลิปจะเออนี่แบบก็คิดไว้อยู่ผมแบบเราซื้อของแต่งอะไรมานิดๆหน่อยๆแบบสติ๊กเกอร์นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็อัดคลิปนะผมเออกรอบป้ายทะเบียนผมก็ว่าจะทำแบบ custom อยู่นะครับผมเออทำกรอบป้ายทะเบียนเองอ่ะอ่าอะไรอย่างงี้นะผมแล้วเราก็อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยให้คนดูได้ดูนะผมแบบขั้นตอนการแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่งไปเรื่อยๆอ่ะเออจนรถเรา สวยงามอร่ามแท้ตรงสเปคของเราเองเออแล้วครับผมอันนี้คือเป็นอีกโปรเจกต์ที่คิดไว้นะครับผมแต่แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ทำสักที <laughs> เพราะว่าไม่ว่างเลยนะครับผมแล้วก็ เงินไม่มีอ่ะทุกคนเงินไม่มี โอเค จากที่สัมผัสมาเนี่ยนะผมก็รถรถไม่ได้ดีสมราคาสิบล้านขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า กับไอ้แค่ limited อ่ะเออจะเอามาขายแพงอะไรขนาดนั้นนะนะครับผมเออโอเคโค้งนี้ก็ ไปได้อยู่นะสบายๆนะครับทุกคนสบายๆหรือเปล่าโอเคใช่สบายๆจริงๆนะครับผมนี่ ก็มาดิครับน้องๆโอเคเข้าเส้นชัยไปที่หนึ่งนาทีสี่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับผมอ่าก็ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ ขอดูเวลาที่แบบพื้นฐานของยุคนี้สิ อ๋อ เฮ้ย ใช้ไอ้นี่ด้วยเหรอว่าเจเมล่านะครับ ใช้รถครอบครัวสุดโหดด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย แสดงว่าคันนี้โหดนะ เออ ผมว่าผมพลาดไม่ได้แล้วว่าทุกคนกิจกรรม winter เนี่ยนะครับผม โอ้โห แต่ว่ามัน มันอันสุดท้ายอะทุกคนเวอร์ไปปะวะ <laughs> โอเคผมคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผม แล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้ผมซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผม แล้วก็รถคันนี้สามารถซื้อได้อีกประมาณ เจ็ด วันนะครับผมหลังจากนี้นะครับ ผมลงคลิปนี้ตอนไหนก็ไม่รู้แหละนะครับผมลองเข้าเกมมาดูนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such